สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับวันนี้ดิฉันขออนุญาตนำสูตรสมการครบสามตัวบนระยะยาวซึ่งสูตรนี้ดิฉันตั้งสูตรชื่อสูตรว่า three up digit ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งยังไม่เคยลงไปครบสามตัวบนยังไม่เคยลงตั้งแต่ที่ดิฉัน กลับมาให้สมการใหม่ ดังนั้นวันนี้ขอหยิบยกมา หากระยะยาวกว่านี้มันจะมีที่แบบว่าขาดไปหนึ่งงวดนะคะอ่ะประมาณ สิบหก สิบเจ็ด งวดแต่ว่าขาดไปหนึ่งงวดไม่มาอันนี้ก็คือสูตร สิบสอง งวดที่มัน ยังไม่มีตัวใดผิดเพี้ยนทั้งนี้ทั้งนั้นอนาคตก็ไม่สามารถทราบได้นะดังนั้นใครดูใครชมก็มีวิจารณญาณด้วยนะคะ หลักร้อยคูณหกนะคะเราจะเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า หก สามสิบ พักไว้บวก บวกกับ หลักหน่วยบนคูณแปด เก้า แปด เจ็ดสิบสอง บวกหลักหน่วยล่างคูณสอง เจ็ด สอง สิบสี่ บวกหนึ่งคงที่นะคะ หลักสิบเราไม่มองเรามองแต่หลักหน่วยรวมกันสองบวกสี่ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดเป็นเจ็ดเป็นตัวแรกเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งเดินหน้าไปสอง สาม สี่ ห้าดังต่อไปนี้อันนี้คือผลลัพธ์ของสมการ มาดูผลลัพธ์บนของหนึ่งกุมภาพันธ์หกหก หก สี่ หนึ่ง หนึ่งและเก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่งและเก้า สองเราก็มาดูที่สมการบนนะคะ อ่ะ ก็ ถัดมานะคะเราก็มาดูตำแหน่งหลักร้อยคูณหก สี่ หก ยี่สิบสี่พักไว้บวกหลักหน่วยบนคูณแปด หนึ่งคูณแปดได้แปดบวกหลักหน่วยล่างคูณสอง สอง สอง สี่แล้วอย่าลืมบวกหนึ่งคงที่ด้วยหลักหน่วยรวมกันหลักสิบไม่มองแปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกกับสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งเดินหน้าไปสอง สาม สี่ ห้าดังต่อไปนี้ออกอะไรสี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ดและแปด ศูนย์นี่นะคะก็มีมาสี่มีหนึ่งมีเจ็ดนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่สิบสามนะคะวันสำคัญอะไร สำคัญอะไรไปดูเอง <laughs> นะ ชีวิตเดี๋ยวนี้ก็มีอะไรให้ตื่นเต้นเยอะแยะนะ เหมือนไปท้องถนนเหมือนกันวันนี้นะดิฉันไปไปธุระมาเสร็จแล้วก็ไปแวะกินก๋วยเตี๋ยว โอ้ถนนมีการก่อสร้าง ทีนี้ก็ไปตรงที่แถวๆที่เขาเกิดเหตุย่านลาดกระบัง โอ้ ท่านผู้ชมดิฉันเห็นตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะเสาแต่ละเสาเนี่ย เขาใช้กันหล่อนะเขาไม่ได้ยกมาทั้งแท่งนะ แล้วก็เอาเอาเอาปูนเนี่ยเขาเสียบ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 แต่แปลกกว่านั้นคือ คือความหนาของเสา ปกติเราจะเห็นเสาใหญ่ๆหนาๆตามทางด่วนใหญ่ๆแล้วก็ตรงพวก บี ที เอส อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้จะเสา เสาไม่ใหญ่ ความกว้างไม่ใหญ่ ความหนาเขาเรียกว่าความหนาเนี่ยไม่หนาเท่าไหร่ แล้วแปลกกว่านั้นอีกก็คือความหนาของแต่ละต้นไม่เท่ากัน บางต้นเนี่ยความหนาเท่าครึ่งของอีกต้นหนึ่ง ก็งงอยู่งงในดง งงในดงเสา เสาแท่ง <laughs> เมื่อเมื่อเช้าพอไปติดรถไฟแดง โอ้ยุบหนอพองหนอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ <laughs> ฮะโอ้ยรอดหนอบ่หนอ <laughs> โอ้ยนะ เอาล่ะเอาแค่นี้นะคะหลักร้อยคูณหกสี่หกยี่สิบสี่นะปวดหัวนะคะ หลักบวกหลักหน่วยบนคูณเจ็ดนะสี่ไอแปดเจ็ด อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำนะคะแปดเจ็ดห้าสิบหกบวกหลักหน่วยล้างบวกหลักหน่วยล้างนะบวกหลักหน่วยล่างคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์อ่ะบวกหนึ่งคงที่ดังนั้นหลักหน่วยรวมกันนะสี่บวกหกได้สิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้าเดินหน้าไปหกเจ็ดแปดเก้าดังต่อไปนี้นะออกหกห้าสอง หกห้าสองและห้าห้าเห็นนะ อ่า มาไหมนะคะก็มาบนแถมล่าง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการวิเคราะห์ก็คำนวณไปพร้อมดิฉันด้วยนะ ช่วงนี้ดิฉันยิ่งปั๊มปั๊มเป๋อๆนะคะเออคูณผิดคูณถูกเพราะว่าไม่ได้คูณมานานหกหกสามสิบหกค่ะ บวกพักไว้บวกหลักหน่วยบนคูณแปด สองแปดสิบหก บวกตำแหน่งของหลักหน่วยล่างคูณสอง ห้า สอง สิบแล้วก็อย่าลืมบวกหนึ่งคงที่ด้วยหลักหน่วยลงกันหลักสิบทิ้งไปเลยหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามเราใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดเดินหน้าไปแปดเก้าศูนย์หนึ่งดังต่อไปนี้ออกอะไรคะแปดเจ็ดสามและเจ็ดสามอันนี้ก็ถือว่า มาบนแถมล่างเหมือนกันเพราะว่าบนกับล่างออกสมการที่คล้ายกันเหมือนกันนะเจ็ดสาม เจ็ดสามนะนะ ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนะคะเนี่ยดูตรงนี้อ่ะมาถึงงวดที่สี่แล้วคำนวณได้ หลักร้อยคูณกับหก แปด หก สี่สิบแปดเราพักไว้บวกหลักหน่วยบนคูณกับแปดนะคะ สาม แปด ยี่สิบสี่ บวกตำแหน่งหลักหน่วยล่างคูณสอง สาม สอง หกบวกหนึ่งคงที่แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าเราใส่เก้าตัวแรกเก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามเดินหน้าไปสี่ ห้า หก เจ็ดดังต่อไปนี้ออกเก้าศูนย์เจ็ดและเก้าเก้าอันนี้ก็ถือว่ามาบนแถมล่างเช่นกันเพราะว่าล่างออกเบิ้ลนะคะท่านผู้ชม กดติดตาม Subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะรักชอบก็จึงมาดูมาชมเพื่อความรื่นรมของหัวใจนะคะใคร ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไปตามหาหัวใจของคุณผ่าน คารมคมคายนะคะเพราะเราเชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคนฉลาดมักไม่พลาดดูสิ่งที่ชอบนะคะอ่านะคะ คนบอกไม่ชอบ แต่ก็มาตอบมารักตลอดโอ้ <laughs> อันนี้อันนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แต่งกล เก้า คูณหกนะคะ เท่ากับห้าสิบสี่นะ บวกตำแหน่งหลักหน่วยบน คูณแปดนะคะ เจ็ดแปดห้าหกบวกตำแหน่งหลักหน่วยล่างคูณสอง นะคะ สองเก้าสิบแปดแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะท่านผู้ชม สี่บวกหกบวกแปดเป็นสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามเดินหน้าไป สี่ห้าหกเจ็ดดังต่อไปนี้ออกอะไรคะออกอะไรคะเก้าศูนย์หกและเจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์หกและเจ็ดหนึ่งก็มีเก้ามีศูนย์มีหกอันนี้ ท่านไหนที่ขอนะครบสามตัวบนเพราะปกติลงไปก็คือ สิบหน่วยบนใช่ไหมคะหรืออาจจะมาแถมหลักร้อยบ้างแพรมๆอันนี้คือสถิติที่มาสามตัว สามหลักบนในอดีตสิบสองงวดผ่านมาแต่ว่าอนาคตก็ไม่ทราบได้ หลักร้อยคูณหกนะคะ เก้าหกห้าสี่บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณแปด แปดหกสี่สิบแปดพักไว้บวกหลักหน่วยล่างคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สองอย่าลืมบวกหนึ่งคงที่สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าดิฉันใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสามได้เก้าเดินหน้าไปศูนย์หนึ่งสองสามออกศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้าและหกห้าค่ะ นะคะมาเรียงกันเลย ศูนย์หนึ่งเก้าและหกห้านะอ่านเมื่อกี้ไม่ได้ไฮไลท์ ทีนี้เราขออนุญาตเลื่อนขึ้นไป เอาเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาหน่อยก็ได้ เออนะ ต่อไปตำแหน่งหลักร้อยคูณหก ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์บวกหลักหน่วยบนคูณแปด เก้าแปดเจ็ดสองบวกตำแหน่งหลักหน่วยล่างคูณสอง ห้าสองสิบบวกหนึ่งคงที่ด้วยอย่าลืม ดังนั้นดูหลักหน่วยเหลือแค่สองรวมหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดเดินหน้าไป แปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะหกเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สามและเก้าเก้าอันนี้ก็ถือว่ามาบนแถมล่างเช่นกันเพราะว่าล่างออกเปิ้ลนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็แถมล่างนะเนี่ยออกห้าหกด้วยนะคะเอองวดก่อนหน้าแถมล่างไหมออกเจ็ดหนึ่งไม่มีนะคะได้แต่เลขเจ็ดนะ หลักร้อยคูณหกเก้าหกค่ะ เก้าหกห้าสี่นะคะอ้าวใส่ผิดช่องนะคะปั้มปั้มเป๋อเป๋อบวกหลักหน่วยบนคูณแปด สามแปดยี่สิบสี่บวกหลักหน่วยล่างคูณสอง สองเก้าสิบแปดแล้วอย่าลืมบวกหนึ่งคงที่ด้วยคุณก็ดูหลักหน่วยรวมกันแปด สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดให้ใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งเดินหน้าไป สอง สาม สี่ ห้า หกดังต่อไปนี้นะคะขออภัย สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ออกสอง เจ็ด สองและก็ศูนย์ เก้านะคะก็มีเจ็ดกับสอง ก็อันนี้มาเขาเรียกว่ามาหางเนาะก็มาสอง ตัวแต่ว่ามาสามหลักนะ ถัดไปท่านผู้ชมหลักร้อยคูณหก สอง หก สิบสองพักไว้ บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณแปด สอง แปด สิบหกค่ะ บวกตำแหน่งหลักหน่วยล่างคูณสอง สอง เก้า สิบแปด แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ด้วย หลักหน่วยรวมกัน สองบวกหกได้แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก บวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวก เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งเดินหน้าไป สอง สาม สี่ ห้า ดังต่อไปนี้ออกแปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง และสาม ศูนย์ ดังต่อไปนี้นะคะ ก็มีมาครบสมการสามตัวบน ถัดมาตำแหน่งหลักร้อยคูณหก แปด หก สี่สิบแปด เราพักไว้เลย บวกหลักหน่วยบนคูณแปด สอง แปด สิบหก พักไว้ บวกหลักหน่วยล่างคูณสอง ศูนย์ คูณอะไรก็ได้ศูนย์ เราก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า เราก็ใส่ห้าเดินหน้าไป บวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามก็ได้เก้าเดินหน้าไป ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ดังต่อไปนี้ออกอะไรคะ หก ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า และหนึ่ง หก อันนี้ก็ถือว่ามาบนแถมล่างเช่นกันนะ มีหนึ่งกับหกด้วยเนาะ สำหรับงวดถัดไปนะคะ หนึ่ง อ่า สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็มาคำนวณดู ตำแหน่งหลักร้อยคือเลขหก หก หก สามสิบหก พักไว้ค่ะ บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณแปด แปด ห้า สี่สิบ บวกตำแหน่งหลักหน่วยล่างคูณสอง สอง หก สิบสอง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ด้วยเสมอนะ ดังนั้นหลักสิบเราไม่มองเรามองแต่หลักหน่วยเหลือหกบวกสองบวกหนึ่ง หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ได้เก้าเป็นตัวแรกค่ะ เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม เดินหน้าไป สี่ ห้า หก เจ็ด ดังนี้ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการซึ่งไม่อาจทราบได้ว่าตัวแปรใดๆจะมาทั้งสิ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดมีวิจารณญาณที่ดีในการรับชมด้วยนะคะ อ่า หน้าฝนไปทางไหนก็ขอให้ระมัดระวัง เดี๋ยวนี้ ชีวิตคนเราก็ไม่ต้องระวังเฉพาะท้องถนนแล้วนะ เออ ต้องไม่ต้องระวังแต่รถคันอื่นละ ต้องระวังอย่างอื่นเพียบพร้อมไปด้วยนะคะ เออ หนักเอาการอยู่เหมือนกันกับชีวิตนี่นะ ดังนั้นท่านผู้ชมนะ กดติดตาม Subscribe และกระดิ่ง สูตรนี้นะ ทรี up Digit ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขสามตัวบนระยะยาว เราจะดูสูตรนี้จะแทนค่าด้วยหลักร้อยคูณหก บวกหลักหน่วยบนคูณแปด บวกหลักหน่วยล่างคูณสอง บวกหนึ่งคงที่เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสาม บวกหนึ่ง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  บวกหนึ่ง กรณีถ้าสมมุติว่าสูตรนี้ drop ไม่มานะคะ ก็ ไม่มานี่ไม่ไม่ได้หมายความว่าดิฉันไม่ให้มา หรือไม่มาเนี่ยเพราะว่า โอ้โห สูตรอะไรไม่รู้มาให้ ไม่ใช่ เพราะเราไม่สามารถอย่างรู้อนาคตได้นะคะ คน ก็คงจะเข้าใจกันเนาะดังนั้น มีวิจารณญาณและสติที่ดี ใช่ นะคะเงินทุกบาทมีค่า ดิฉันถึงบอกไง ทุกคนอ่ะถ้าคุณตัดได้อะคุณตัด คุณก็ประเสริฐ ใช่ไหม เออแต่คนเราอ่ะเกิดมาทั้งที นะคะ เอานะนะ ทำตามหัวใจเรียกร้อง <laughs> ครบสามตัวบน <laughs> ฮะรักชอบก็ติดตามนะ สูตรนี้นะคะอ่างวดงวดถัดไปนี่นะได้ผลลัพธ์ดังต่อไปนี้แต่ไม่ทราบว่าจะมาหรือไม่นะคะก็ลองไปดูสำหรับใครที่ขอสมการเขาเรียกว่าอะไรนะแต้มรวมนะบางคนจะไม่รู้จักคำว่าแต้มรวมดังนั้นเนี่ยถ้าจะเอาแต้มรวมมาลงใหม่ เดี๋ยวฉันต้องอธิบายคำว่าแต้มรวมคืออะไรก่อนเนาะ ดังนั้นก็ขอขอบคุณมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากลาไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ